5วันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 จะเป็นใครบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้เคลียร์ชัดครับ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ ใครครับที่ จะเป็นผู้โชคดีครับ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับทั้งหมด 5 วันเกิดนี้ต้องติดตามให้จบคลิปนี้ครับ เริ่มต้นคนที่เกิดวันจันทร์ครับ ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ติดอันดับในเรื่องของความโชคดีมากๆในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายจุกจิกมากมาย แต่อย่างไรก็ตามครับคุณก็จะมีรายรับเข้ามาคล่องตัวเช่นกันครับ และที่สำคัญครับดวงดาวแห่งโชคลาภก็ยังโดดเด่นซะด้วยครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนสุภะในนวังจักรนั่นหมายความว่าความสำเร็จในเรื่องของโชค ในเรื่องของโอกาสดีๆจะเข้ามาถึงคุณแล้วครับ สื่อนำโชคครับสุภะแปลว่าความสำเร็จนะครับ สุภะแปลว่าสถานที่สูงๆหรือสถานที่ไกลๆนะครับ ถ้าช่วงนี้คุณได้เดินทางไกลนั่งเครื่องบินก็ลองพิจารณาตัวเครื่องบินหรือที่นั่งของคุณนะครับ รวมไปถึงถ้าคุณกำลังไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่สูงๆ เช่น วัดวาที่อยู่บนภูเขานะครับ ก็ลองเสี่ยงเซียมซีดูนะครับ หรือจุดประทัด จุดธูปเสริมดวงดู ก็ลองดูตัวเลขเหล่านั้นครับ จะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับสำหรับสีโชคดีของคุณครับ ได้แก่สีม่วง สีเขียว สีชมพู เลขโชคดีของคุณคือเลข 743 แนะนำครับทำบุญเสริมดวงไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ จะได้เป็นมงคลรักษาดวงชะตา ต่อมาสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ ก่อนหน้านี้ครับมีอุปสรรคมีปัญหามีความขัดแย้งมากมายครับ ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ทำบุญไม่ขึ้นครับทำอะไรก็ มีแต่คนเอาเปรียบ ลองสังเกตดูตัวเองครับ ช่วงนี้ครับรู้สึกท้อแท้บางคนเนี่ยนะครับถอดใจเลยก็ว่าได้ครับ ขอให้อดทนอีกนิดครับ ปัญหาต่างๆก็จะมีทางออกนะครับ และที่สำคัญครับดวงดาวกำลังจะเปลี่ยนแปลงก็ส่งผลทำให้คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนมรณะครับ มรณะในทางโหราศาสตร์แปลว่าการทำบุญก็ได้ หรือได้โชคจากความเป็นความตายก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองพิจารณาดูครับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย เช่นคุณ ไปซื้อยานะครับ หรือก็ลองดูใบเสร็จยา หรือคุณกำลังไปเยี่ยมผู้ป่วยคนไข้นะครับ ก็ลองดูเลขที่ห้องนะครับ หรือช่วงนี้ถ้าใครไปงานศพก็ลองดูครับ ตัวเลขฝาโลงนะครับ อายุวันเดือนปีเกิดของผู้ตาย ตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับสำหรับสีโชคดีของคุณคือสีขาว สีเทา สีฟ้าเลขโชคดีของคุณคือเลข 296 แนะนำครับทำบุญเสริมดวงไหว้พระราหู จะได้เสริมโชคลาภโภคทรัพย์ครับและที่สำคัญครับอย่าลืมครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับคะพุทธปันทูธรรมวคะคะพุทธปันทูธรรมวคะ12จบครับต่อมาผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับว่าคุณมีข่าวดีหลายเรื่องครับและที่สำคัญคุณสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของการงานเรียกได้ว่าพ้นเคราะห์แล้วครับจังหวะดวงจะส่งผลดีครับดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับในระหว่างจากโคจรอยู่ในเรือนลาภะนั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคก้อนใหญ่ครับสื่อนำโชคครับพันธุหมายถึงทรัพย์สินขนาดใหญ่ก็ลองพิจารณาดูตัวเลขนะครับเกี่ยวข้องกับบ้านเช่นเลขที่ทะเบียนบ้านนะครับหรือเลขที่ทะเบียนรถก็ได้นะครับยวดยานพาหนะของคุณนั่นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคโฉนดที่ดินนะครับหรือใครอยู่คอนโดช่วงนี้นะครับก็ลองดูครับตัวเลขนะครับที่ห้องคอนโดรวมไปถึงชั้นที่คุณอยู่ด้วยตรงจุดนั้นแหละครับก็เป็นตัวเลขที่จะส่งผลทำให้คุณมีโชคเข้ามาแบบฉับพลันสำหรับสีโชคดีครับคือสีส้มสีดำเลขโชคดีคือเลข058แนะนำเสริมดวงทำบุญถวายที่ดินให้กับวัดครับจะได้เกิดความมั่นคงแน่นอนครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับปิสัมละโลปุสัมพุทธปิสัมละโลปุสัมพุทธ17จบครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ครับต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาถึงแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่บางคนถูกยกเลิกบางคนถูกเปลี่ยนบางคนถูกโยกย้ายหนักๆเข้าก็จะมีประเด็นดราม่าท้าโถมเข้ามาแบบเรียกได้ว่ากดดันกันเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับดวงชะตาของคุณจะมีจุดเปลี่ยนจะมีข่าวดีจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับจะมีโชคเข้ามาโดยเฉพาะดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนกดุมภะแปลความหมายว่าคุณจะมีโชคจากทรัพย์สินของคุณนั่นเองนะครับก็เตรียมเฮกันได้เลยนะครับสื่อนำโชคครับกดุมภะหมายถึงเงินทองของคุณก็ลองพิจารณาตัวเลขกลุ่มนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสมุดฝากบัญชีเลขท้าย3ตัวนะครับหรือรหัส ATM รหัสเดบิตนะครับตรงจุดนั้นก็จะทำให้คุณเกิดโชคนะครับหรือแม้กระทั่งรหัสตู้เซฟของคุณนะครับแอปพลิเคชันของคุณนะครับที่คุณตั้งค่าไว้ก็ลองพิจารณาดูนะครับแน่นอนครับคุณจะมีโชคใหญ่เข้ามาแบบเรียกว่า จัดเต็มกันเลยทีเดียวครับสำหรับสีโชคดีคือสีแดงสีส้มสีเขียวเลขโชคดีของคุณคือเลข154ทำบุญเสริมดวงสร้างโบสถ์สร้างวิหารเป็นทานครับนอกจากนี้ต้องคาถาบูชาดวงด้วยครับวาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวา21จบครับในขณะที่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีครับต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณปังมากๆเลยมีเกณฑ์ที่โดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องของหลักทรัพย์รายได้นะครับเรียกว่าช่วงนี้ครับหยิบจับอะไรก็ฉ่ำมากๆเลยนะครับจังหวะดวงดาวในเรื่องของโชคก็ดีในเรื่องของรายได้ก็ดีหากใครที่กำลังค้าขายต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ครับปิดจ็อบสรุปได้ยอดขายแบบ 100% นอกจากนี้ครับเรื่องของโชคลาภก็วิ่งพุ่งชนด้วยดาวเจ้าเรือนลาภะทับดวงชะตาของคุณเลยนั่นแสดงว่าช่วงนี้ครับคุณจะมีโชคเกิดจากตัวของคุณเอง สื่อนำโชคครับก็ลองพิจารณานะครับสภาพแวดล้อมของคุณไม่ว่าจะเป็นตัวเลขวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดเลขท้ายบัตรประชาชนรวมไปถึงเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยตรงจุดนั้นแหละครับจะทำให้คุณเกิดโชคใหญ่เข้ามาเรียกได้ว่าแบบฉับพลันเลยก็ว่าได้ครับโชคดีคือสีชมพูสีเทาสีขาวเลขโชคดีของคุณคือเลข392แนะนำทำบุญเสริมดวงถวายสังฆทานและพระประจำวันเกิดของคุณจะได้เสริมบารมีเสริมวาสนานอกจากนี้ครับต้องคาถาบูชาดวงด้วยครับพระสัมสัมวิสเทพะพระสัมสัมวิสเทพะ19จบครับหากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยครับ